มาถึงแบบฝึกหัดที่ หกจุดเก้า แล้วครับ ให้สร้างรูปสามเหลี่ยมตามข้อกำหนดเหมือนเดิมครับ แต่กำหนดอะไรไว้บ้างต้องดูตามโจทย์นะครับ อย่างข้อที่หนึ่งกำหนดชื่อครับ แอล ยู อาร์ กำหนดด้านนะครับ อาร์ ยู ยาว เก้า เซนติเมตร กำหนดมุมครับ มุม แอล ยู อาร์ แปดสิบ องศา และกำหนดมุม แอล อาร์ ยู ยี่สิบห้า องศา เราดูให้ดีนะครับว่าตรงจุดไหนคืออะไรนะครับ แล้วก็ทำการวัดแล้วก็เขียนมุมให้ถูกต้องเท่านั้นเองครับ ดังนั้นหน้าตามันจะออกมาเป็นแบบนี้ครับ หน้าตาจะออกมาเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ สามเหลี่ยมชื่อ แอล ยู อาร์ เห็นไหมครับ มีความยาว เห็นไหมครับของ อาร์ ยู อาร์ ยู ยาว เก้า เซนติเมตร นี่ครับ เราก็เขียน อาร์ ยู ยาว เก้า เซนติเมตร ถ้าใครเขียน R ข้างนี้ U ข้างนี้นะครับ สามเหลี่ยมมันจะกลับด้าน มันจะกลับเป็นอย่างนี้เนาะ จะกลับเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ แอล ยู อาร์ เห็นไหมครับ แอล ยู อาร์ แปดสิบ องศา เห็นไหมเราใช้ตรงนี้ protractor วัดนะครับ หลังจากที่เราขีดเส้นเราได้เส้นตรงนี้ใช่ไหม ตรงจุดนี้เป็นมุมครับ มุมที่ แปดสิบ องศาเราจะวัดยาวข้างบนนะครับ เราขีดขึ้นไปครับ แล้วก็ แอล อาร์ ยู R เป็นจุดมุมนะครับ เป็นจุดมุมที่ R แอล อาร์ ยู ครับ อยู่ที่ ยี่สิบห้า องศา ฉะนั้นเราวัดไปแล้วก็ได้ ยี่สิบห้า องศาทางฝั่งนี้นะครับ เพราะว่ามุมมันเป็นมุมนี้เนาะ ได้ฝั่งนี้ ลากกันมันจะมีจุดตัดนะครับ ตรงนี้ก็คือจุดที่มันเลยไปให้เห็นนะครับ ขีดให้เห็นชัดเจนว่าสามเหลี่ยมอยู่ตรงไหนนะครับ กำหนดนะครับ เช็คอีกทีหนึ่งครับว่ากำหนดมุมแต่ละมุมถูกต้องหรือเปล่านะครับ ขนาดความกว้างนะฮะถูกต้องไหม แล้วก็ความยาวของ อาร์ ยู นะครับ ถูกต้องหรือเปล่า อาจจะกลับด้านกันก็ได้นะ เป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้ากลับด้านตรงนี้เป็นอะไรครับ ตรงนี้เป็น U ตรงนี้เป็น R นะครับ ตรงนี้ยังคงเป็น L เหมือนเดิมนะครับ ข้อที่หนึ่งของเราจะได้หน้าตาประมาณอย่างนี้ครับ มาดูข้อที่สองกัน ข้อที่สองนะครับ รูปสามเหลี่ยมมีฐาน แปดจุดห้า นะครับ ก็เหมือนเดิมเราจะขีดฐาน แปดจุดห้า ก่อนนะครับ แล้วก็ขนาดของมุมฐานรวมกันได้ เก้าสิบ องศา ก็มุมฐานรวมกันได้ เก้าสิบ องศา มันจะเป็นยังไงครับ อาจจะเป็น รูปหน้าจั่วก็ได้นะ สี่สิบห้า สี่สิบห้า ก็รวมกันแล้วได้ เก้าสิบ องศานะครับ หรือ สามสิบ หกสิบ นะครับ ก็จะได้รวมกัน เก้าสิบ องศาเหมือนกัน ก็คือขีดฐานเอาก่อนนะ แล้ววัดมุมครับ ถ้าอันนี้ สามสิบ ฝั่งนี้ก็ต้องเป็นวัดไปที่ หกสิบ แล้วก็ขีดขีดมาตัดกัน ถ้าตรงนี้เป็น สี่สิบห้า อันนี้เป็น สี่สิบห้า เป็นไงครับ มันก็จะได้ออกมาจุดตัดกันตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่ที่แน่ๆก็คือฐานต้องเป็น แปดจุดห้า นะ และมุมจะต้องรวมกันได้ เก้าสิบ องศานะครับ จะได้หน้าตาออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ได้หลากหลายนะ แต่เราจะได้ทำให้ดูก่อนหนึ่งอัน ฉะนั้นฐาน แปดจุดห้า ครับ ตามโจทย์เลยครับ แล้วก็รวมกันได้ เก้าสิบ ครับ และชนิดเป็นชนิดอะไรครับแบบนี้ เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากครับ สามเหลี่ยมมุมฉากไหม มุมฉากนะครับ เพราะว่าอันนี้ หกสิบ อันนี้ สามสิบ อันนี้ก็จะเป็น เก้าสิบ องศาอยู่ตรงนี้ครับ เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากครับ แต่ถ้าเกิดใครเป็นรูป สี่สิบห้า องศา ก็จะกลายเป็นอะไรเอ่ย สี่สิบห้า สี่สิบห้า ก็ เก้าสิบ องศาเหมือนกันครับ ก็เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเหมือนกันครับ โอเคเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็น่าจะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากหมดนะครับ เพราะว่ามันรวมกันแล้วมันจะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ ฉะนั้นที่เหลืออีกด้านนี้ตรงนี้จะเป็นมุมฉากทุกรูปนะครับ ข้อที่สามครับ รูปสามเหลี่ยมมีฐานยาว เจ็ด เซนติเมตร แน่นอนต้องขีดก่อนฐาน เจ็ด เซนครับ และมุมที่ฐานต่างกัน สิบห้า องศา ต่างกัน สิบห้า องศาหมายถึง ถ้าเราให้มุมหนึ่งเป็น สามสิบ ต้องบวกอีก สิบห้า ใช่ไหมครับ เป็นอีก อีกด้านหนึ่งนะครับ อีกมุมหนึ่งครับ แล้วก็มีอะไรกำหนดอีกครับ กำหนดชื่อนะครับ แล้วก็บอกชนิดเหมือนเดิม แค่นั้นเอง หน้าตาก็จะออกมาประมาณอย่างนี้ครับ ไม่ได้กำหนดอะไรมากมายนะครับ กำหนดในเรื่องของฐานอยู่ที่ เจ็ด เซนติเมตรครับ แล้วก็มุมต่างกันอยู่ที่ สิบห้า องศานะครับ จะวัดที่ ห้าสิบห้า ก่อน แล้วก็ลบลงมา สิบห้า องศาก็ได้ หรือใครจะใช้ขนาดของมุมขนาดอื่นก็ได้นะครับ สามสิบ ก็ได้นะครับ งั้นตรงนี้จะเป็น สี่สิบห้า เนาะ ถ้าเป็น สามสิบ เพราะต่างกัน สิบห้า องศานะครับ ถ้าเป็น ห้าสิบ ล่ะครับ ห้าสิบ เราก็จะต้องเป็นประมาณลดลงมาก็ได้ครับ ห้าสิบ ลดลงมา สิบห้า องศาก็จะเหลือ สามสิบห้า องศาอย่างนี้นะครับ ก็ได้เหมือนกันเนาะ ตั้งชื่ออันนี้ตั้งชื่อ A O W นะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมครับ เสร็จแล้วครับสำหรับหน้าที่ ยี่สิบ ครับ